มันสั่นอะ
มันกันสั่นลูกมันไม่เป็นไร แม่จะให้รู้ว่าเลี้ยวไปทางนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องรจนานะคะ วันนี้รจนามาตามสัญญาค่ะ FC นะคะ หลายท่านอยากให้รจนามาชมสวนของยายค่ะ หรือว่าสวนของแม่รจนาเองนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่ารจนาเคยบอกว่าแม่หรือว่ายายนะคะ ปลูกทุเรียนแล้วก็ปลูกเงาะนะคะ ในสวนนี้เงาะ มีไม่เยอะค่ะ แต่ว่าจะมีทุเรียนนะคะ เยอะ ส่วนเงาะจะอยู่ในสวนในบ้านแล้วหลังจากชมสวนข้างนอกนี้รจนาจะพาไปชมเงาะในบ้าน แต่ตอนนี้เงาะวายหมดแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ต้น วันนี้รจนาจะพามาชมสวนอยู่ข้างนอกค่ะ อยู่ห่างออกมาจากในบ้านประมาณ2 กิโลนะคะ ขับรถมาทางนานะคะ ตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นที่นานะคะ แต่ว่าตอนนี้รจนาทำที่สวนนะคะ เดี๋ยวรจนาจะพาชมเลยนะคะ สำหรับฝั่งนี้นะคะ ของรจนาจะมี ของแม่นั่นแหละค่ะ จะมีพุทรา3รสแล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็ฝรั่งนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ต้นมะขามเทศนะคะ ส่วนที่เห็นต้นสูงๆตรงนั้นเป็นทุเรียนนะคะ ทุเรียนจะมีประมาณทั้งหมด20กว่าต้นนะคะ ก็มีค่อนข้างเยอะ ที่ตรงนี้จะทำทั้งนาแล้วก็ทำทั้งสวนนะคะ ข้างบนตรงนู้นจะเป็นนานะคะทำนาส่วนข้างล่างตรงนี้ลงไปจะเป็นสวนนะคะ เดี๋ยวรจนาจะพาเดินชมดูค่ะ ส่วนวันนี้รจนามีตากล้องนะคะ เด็กๆ2คนค่ะ มาด้วยให้มาเป็นเพื่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้มาเป็นตากล้องให้คุณแม่นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วก็ฝรั่งนะคะ ฝรั่งกิม เขาเรียกว่าฝรั่งกิมจูใช่ไหมฝรั่งกิมจูนะคะ ส่วนต้นแถวแถวนู้นนะคะ จะเป็นทุเรียน ทุเรียนมีอายุได้ประมาณ5ปีแล้วค่ะ ปีนี้มีดอกแต่ว่าดอกร่วงหมดเลยค่ะ ไม่มีลูกนะคะ ไม่ติดลูกนะคะ อันนี้จะเป็นต้นมะขามเทศค่ะ ปีที่แล้วได้เก็บกินอยู่นะคะ ได้ขายด้วยนะคะ ฝักใหญ่แล้วก็หวานด้วยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นต้นลำไยนะคะ
มีหมาด้วย
จะรกๆนิดนึง นะ
หนามเยอะ
เดี๋ยวรจนาจะพาไปในบ้านอีกนะคะ ในบ้านยายนะคะ จะมีเงาะปลูกไว้ข้างหลังบ้านนะคะ เงาะยายปลูกไว้ประมาณ5ต้นนะคะ เด็กๆเก็บกินได้ทีละเยอะมากเลยค่ะ อันนี้เป็นน้อยหนานะคะ ซึ่งยังเล็กๆอยู่เลยค่ะ แล้วก็ จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ
ปลาเขียบ
ฝั่งนี้ แล้วก็ที่มองเห็นอยู่ตรงนั้นจะเป็นลำไยนะคะ ตรงนั้นลำไยหมดเลยค่ะ ลำไยออกหน่วยยังฮะ
น่าจะยังหรอก น่าจะไม่ใช่ฤดูมันหรือเปล่า
ที่เห็นอยู่ตรงนู้นจะเป็นลำไยนะคะ รจนาไม่ได้พาเข้าไปชมใกล้ๆนะคะ ลำไย ส่วนเป็นแถวที่เห็นฝั่งนี้ จะเป็นต้นทุเรียนนะคะ นี่ค่ะ เป็นแถวเลยต้นทุเรียน ส่วนที่ตรงที่ไถไว้ตรงนี้จะเป็นที่ทำนานะคะ จะหว่านข้าว แล้วก็ฝั่งทางโน้นจะเป็นของอีกเจ้าหนึ่งค่ะ คนละเจ้า ทุเรียนฝั่งทางนี้จะเป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะคะ เป็นที่ข้างๆกันค่ะ ติดกันก็ปลูกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ อายุก็ประมาณ 3-4 ปีค่ะ เขาจะใส่สปริงเกอร์ทุกต้นเลยนะคะ ทุเรียนดูแลยากมากเลยค่ะ ชาวไร่ชาวสวนเขาบอกว่า โหคิดผิดเหมือนกันนะคะ ที่ปลูกทุเรียน เพราะว่ามันดูแลยากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแมลงหรือว่าการดูแลอะไรต่างๆนะคะ คนที่ทำทุเรียนก็น่าจะรู้นะคะ
ตรงนี้คืออะไรอะ
ไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทุเรียนมันแพง ที่เห็นอยู่นี่เป็นต้นทุเรียนนะคะ ข้างหน้าเนี่ย ประมาณ10กว่าต้น จะปลูกหลายอย่างเลยค่ะ แม่ของรจนานะคะ หรือว่าคุณยายนะคะ ปลูกเยอะมาก ปลูกหลายอย่างมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกันต่อในบ้านรจนาเลยนะคะ หรือว่าบ้านยายนะคะ บ้านแม่รจนานะคะ เป็นบ้านที่อังเปาแล้วก็น้องเอิร์ธแล้วก็ออมแอมอยู่นะคะ เขาจะนอนอยู่ในบ้าน นั่นแหละค่ะ ในบ้านหลังใหญ่กับยายนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในบ้านเลยค่ะ ไปกันเลย นี่ทางนี้นี่เห็นปะ เห็นหน้าว่าเขาหว่านเขากันเบิดแล้วนะเขียวงามเลยเนาะ
ค่ะ
อันนี้ต้นปาล์มอันนี้สวนปาล์มเขาปลูกปาล์ม ค่ะนี่ เขาลงปาล์ม ได้กลิ่นขี้ตมไหมอ๋อแหมม
ได้กิน
เป็นกลิ่นขี้ตมเป็นกลิ่นขี้โคลนใช่ไหม ฝั่งทางนี้เขาหว่านข้าวหมดแล้วเนี่ย
ไม่เห็นเลยอะ
นู่นมองเห็นกระท่อมเราไหมหนู อันนี้รจนาจะเข้าไปในบ้านนะคะพอดีขับรถผ่าน มาจากสวนยายก็จะผ่านโคกหนองนานะคะ ก็เลยแวะเอาจักรยาน อังเปากับออมแอมกลับค่ะ พอดีอังเปากับออมแอมจะกลับเข้าไปในบ้านพอดี ออมแอมปั่นจักรยานอยู่ข้างหน้านู่นละค่ะ <laughs> ปั่นตาจังเลย
ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ
กินข้าวอยู่นี่บ่ ไป
ใช่
ตอนนี้รจนาก็มาถึงบ้านยายหรือว่าบ้านของรจนานะคะ ที่เด็กๆมาอยู่นะคะ แต่รจนาจะพาเดินไปชมสวนเงาะข้างหลังบ้านยายค่ะ อันนี้สวนหลังบ้านยายนะคะ พื้นที่เล็กๆค่ะ แคบๆไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ อันนี้เป็นต้นมะพร้าวน้ำหอม ส่วนอันนี้เป็นละมุด ละมุดออกลูกแล้วค่ะ ยังไม่สุกแน่เลย ยังไม่สุก น่าจะยังไม่ได้กินนะคะ ลูกดกมากเลยค่ะ สวยด้วย มีทุเรียนด้วยค่ะ มีต้นลำไยนะคะ อันนี้สวน หลังบ้านยาย ยายก็จะปลูกของกินไว้เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะต้นเงาะโตแล้วได้กินลูกแล้วค่ะ ประมาณ4 ปีแล้วล่ะค่ะ ถ้าเรามีพื้นที่เพียงน้อยนิดเราก็พอจะปลูกผลไม้หรือว่าผักไว้กินเองจะดีมากเลยนะคะ เพราะว่าผักแพงค่ะ อย่าง โหระพา ต้นหอมหรือว่าใบแมงลักพวกนี้ควรจะปลูกไว้เลยนะคะสะระแหน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกไว้เยอะๆเราก็จะไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ เพราะว่าเมื่อก่อนเขายังว่ามีขายกำละบาท2 บาท แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะกำละบาทมีแต่กำละ5 บาท บางครั้งเราซื้อมาเราก็ไม่ได้ทำกินหมดขนาดนั้นมันเยอะไปค่ะ5 บาท ค่ะก็สำหรับวันนี้รจนาก็พาไปชมสวนคุณยายแล้วก็ไปชมสวนหลังบ้านสวนในบ้านยายแล้วนะคะ ตามที่ FC เรียกร้องมานะคะ แล้วก็มี FC เรียกร้องเรื่องของ ให้ทำ คอนเทนต์เรื่องของเจ้าชาโคแล้วก็โซดาด้วยนะคะ เดี๋ยวรจนาจะพาไปดูเจ้าชาโคแล้วก็โซดานะคะ หลังจากที่เราไปชมบ้านคุณยายเสร็จรจนาก็ขับรถมาที่นี่ก็ใกล้ค่ำแล้วล่ะค่ะ ให้ดูท้องฟ้าเมื่อกี้ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ ลมเย็นๆอากาศตอนนี้นะคะ เดี๋ยวรจนาพาไปดูหมาน้อย2ตัวนะคะ ชาโคโซดามานี่ <laughs> ตัวนี้ไหนไหนมองกล้องก่อน โตแล้วค่ะ ตอนพี่นายเอามาเลี้ยงยังตัวเล็กๆอยู่เลยนะคะ เขาเป็นหมาที่ดื้อค่ะ ยังไม่รู้ภาษาเลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้โดนฝึกสอนนะคะเนาะ ตามบ้านนอกเราก็ไม่ค่อยได้มีวิธีสอนหมาอะไรมากมายนะคะ ก็เลี้ยงไปตามมีตามเกิดเหมือนที่บ้านนอกเราเลี้ยงทั่วๆไปนะคะ เมื่อก่อนก็กินข้าวเดียวกันกับรจนาเนี่ยแหละค่ะ แต่ทีนี้ ข้าวเราไม่พอกิน <laughs> เราก็เลยซื้อข้าวมาให้เขาต่างหาก ชาโคเป็นตัวสีดำนะคะ โซดาเป็นตัวสีแดงๆนะคะ เป็นตัวผู้ เจ้าชาโคเนี่ยนะคะ จะฉลาดกว่าโซดานะคะ เวลาดื้อหรือว่าเวลาเข้าครัวเนี่ยเขาจะให้โซดานำหน้าก่อนนะคะ ถ้าโซดาโดนดุเนี่ยเจ้าชาโคก็จะถอยก็จะไม่เข้าไปนะคะ แต่ถ้าไม่โดนดุเจ้าชาโคถึงจะตามหลังเข้าไปนะคะ ให้โซดาเป็นด่านหน้าก่อน <laughs> โตแล้วค่ะ แล้วก็ FC ให้ทำหมันให้น้องนะคะ เพราะว่าเป็นพี่น้องกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาน้องไปทำหมันนะคะ หยอกกันทั้งวันเลยค่ะ สองตัวนี้หยอกกันทั้งวัน เห่าเก่งด้วยค่ะ เวลาใครมาก็เห่าบอกก็ไม่ค่อยฟังด้วยนะคะเนี่ย ก็จะหยอกกันอย่างเงี้ยแหละค่ะทั้งวัน <laughs> พอหยอกกันเสร็จแล้วเหนื่อยก็นอน สำหรับวันนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ วันนี้รจนาก็จะขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีโรคไม่มีภัยนะคะ เพราะว่าการไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข พบแต่สิ่งดีๆนะคะสำหรับวันนี้รจนาก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.